เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว วันนี้มีขอนำเสนอ UgPhone เปิดบน iCloud นะครับ สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าปิดมือถือไปแล้ว ปิดคอมปิดเน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ดีนะครับ เริ่มต้นราคา สิบ บาทเท่านั้นเอง ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้ เอ็ม วี ไอ พี นะครับ เพราะว่าราคาจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มแค่ หนึ่ง เท่า แต่ว่าสเปคสูงกว่าถึง สาม เท่านะครับ โหลด ยู จี ใต้คลิปเลยครับ ฮ่าสวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่ใน Saint seiya ex นะครับ ตาชิมิชิตา วันนี้ขออนุญาตมาพูดนะครับ รวมการหาของก็คือกล่อง Ssr ฟรีนะครับผมกล่อง Ssr ฟรีก็คือ ถ้าเราหาได้เยอะเนี่ยเราก็ไปแลกเป็นในส่วนเหรียญใช่ไหมครับ เพื่อจะอัพโกเซนเป็น เจ็ด ดาวนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเราทำวิธีนี้เราก็สามารถโกเซนเจ็ดดาวทุกตัวได้แน่นอนนะครับ อาจจะมีในส่วนอะไรบ้างอ้าวเริ่มมาที่ login เจ็ดวันก่อนเลยครับ อันนี้หมีเลือกมูไปเรียบร้อยแล้ว และอันนี้ก็อาจจะต้องเป็นมูอีกรอบนึง ถ้าเกิดมูไม่เจ็ดดาวนะ ถ้าเกิดมูหมีเจ็ดดาวแล้วหมีก็อาจจะเลือกอาเดบารันลองมาก็คงคามิว เท่าที่หมีคิดไว้นะ ประมาณนี้นะครับ ถามว่ามีแจกกล่องเจ็ดวันเพิ่มอีกไหมก็ตั้งแต่วันที่จะมีส่วนการแจกการ์ดครับ ก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกันแล้ว ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เทพีถามว่ามีแจกไหมมีครับ มีกิจกรรมแจกของต่างๆ มากมายนะครับ เอ๋มันอยู่ไหนๆว่ามีก็ลืมๆอ่ะ นี่ อันนี้เก็บครบเหรียญเนี่ยก็จะได้ส่วน ไอ โอ ลอส หนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นในส่วนได้เหรียญฟรีนะครับหนึ่งอาจารย์รู้สึกว่าจะต้องสุ่มนะ เขาเขียนอยู่ว่าสุ่มนะครับ อ่า ต่อไปมีอะไรครับ กิจกรรมนั่นเองนะครับ ติด top ถ้าหมีจำไม่ผิด มีได้จากไอกิจกรรมติด top เนี่ยหลายเหรียญแต่หมีจำไม่ได้แล้ว อ่า กิจกรรมติด top มันอยู่ไหนครับเนี่ย นี่ตามลำดับนะครับผม แต่ว่าเริ่มมาเนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณ สี่ห้า กิจกรรมอันนี้ อันนี้หมีผ่านจบแล้ว มันก็จะได้เป็นในส่วนนี่เลย เห็นไหมครับ ถ้าเกิดเป็นผู้เล่นที่ติดหนึ่งถึงห้า หนึ่งถึงสามเนี่ยจะได้เหรียญไปเลยครับ แต่กิจนี้มันได้เหรียญน้อยนะ ถ้าถ้าเป็นกิจเก่าอ่ะมีจำไม่ได้ว่ากิจอะไรจริงๆมีได้อยู่ที่สามเหรียญนะเออมีได้อยู่ top เจ็ด ได้อยู่สามกล่องเลยครับ แล้วไอ้กล่องนั้นอ่ะมันสามารถเลือกไอโอเลียได้ด้วย ก็เลยเป็นอะไรที่แบบว่ามีทำดาวได้ข้ามขั้นเลย เพราะนั้นถ้าเกิดสมมติจะเป็นผู้เล่นที่มาใหม่มีแนะนำให้ไปเล่นเซฟใหม่ดีกว่าครับ เพราะว่าได้กิจกรรมตามแบบก็เหมือนได้ตัวฟรีสาม สามตัวใช่ไหม ถ้าเกิดเป็น top save ก็น่าจะได้ห้าถึงเจ็ดครับ ถ้าเกิดเป็นอันดับหนึ่งอะนะ ก็ไหนๆก็จะเติมทั้งทีก็ให้มันคุ้มไปดีกว่าประมาณนี้นะครับ เอาถามว่าเอาพี่หมีไม่มีฟรีเลยเหรอโอ้มีครับนี่เดี๋ยวพาไป จะมีในส่วนการเอาเศษโกเซนเนี่ยที่เราไม่ใช้เนี่ยอันนี้สามารถเอามาแลกได้นี่หมีแลกไอโอเลียไปเลยนะหมีก็เอาพวกเคียวโกพวกตัวอื่นที่หมีไม่ได้ใช้มาแลกนะครับ นี่ ต่อไปให้เราเล่นกิจกรรมกิลทุกอย่างเลยครับ นี่จะได้ในส่วนเอ่อเหรียญโกเซนนะครับ สุ่มหรือเปล่าวะ อันนี้เลือกครับเลือกเขาไม่ได้เขียนว่าสุ่มเห็นไหมเนี่ยหมีก็จะได้แล้วอีก สี่หมื่น เองนะครับ ก็พยายามคุณประการก็ภารกิจกิลเอ่อดาวผลึกมารถ้าเกิดสมมติแบบไม่มีเวลาเล่นจริงๆก็ซื้อน้องเอ่อคาป้าเก้าสิบเก้าบาทตัวแอคซิสไปเลยก็ได้ครับ มันก็ผ่านเลยห้านาที อ่ะต่อไปเป็นในส่วน arena นะครับ arena ก็อย่างที่บอกแต้มหมื่นห้านี่เห็นไหมหมีก็จะหมื่นเนี่ยหมีจะได้อยู่แล้วนะวันสองวันนี้ก็ได้แล้วเห็นป่ะเพราะนั้นการที่เราจะโกเซนเจ็ดดาวไม่ใช่เรื่องยากอย่างที่คิดจริงๆนะ ก็แต้มได้เยอะไงก็พยายามให้อยู่ top top หนึ่งถึงสิบมันจะได้แต้มเยอะกว่าชาวบ้านครับก็พยายามรักษาระดับให้ได้ถ้าที่หนึ่งยากไปก็แบบหมีก็ได้สองถึงสิบอ่ะ ถ้าเริ่มไม่ไหวแล้วก็สักเจ็ดถึงสิบก็ได้แต่พยายามให้อยู่ top สิบครับทำทีมเหมือนหมีได้ไงก็ติด มีอะไรอีกไหมสงสัยไม่มีแล้วแหละหลักๆมีแค่จริงๆมันก็แจกเยอะแล้วนะครับแล้วก็จะมีกิจกรรมอีเวนท์ที่จะเข้ามาบางบางอันเนี่ยเราเล่นไปมันจะมีให้แลก แต่ถามว่ากิจกรรมนี้คุ้มไหมหรอหมีว่าไม่คุ้มเลยว่ะหมีลองไปลองคำนวณแล้วว่าแต่ว่าบางคนบอกว่าคุ้มก็ลองดูแล้วกันครับเป็นการเสียเพชรหนึ่งร้อยเราสามารถแลกได้เห็นไหมก็จะมีในส่วนโกเซนต้องอยู่ที่เก้าร้อยหกสิบนะครับโห เปิดอันนึงส่วนใหญ่ได้หนึ่งได้ได้หนึ่งดาวสองดาวได้แค่ห้าได้เท่าไหร่อ่ะหมีเปิดให้ดูทีนึง หมีว่าไม่คุ้ม มันอาจจะคุ้มสำหรับคนที่ดวงดีถ้าคนที่ดวงดีอ้าวเฮ้ยโอ้โห ถ้าเกิดลงสามเยอะๆอ่ะได้ถ้าเกิดลงหนึ่งลงอะไรแบบนี้หมีว่าขาดทุนครับไม่ไม่ค่อย work อันนี้ต้องไปลงมืดต้องไปลงมืดหนึ่งดาวสองดาวสามดาวยาก ปิวเจ๊ง ก็อะไรประมาณนี้แหละครับ เออล้มเหลวนะล้มเหลวเราก็จะเลือกของรางวัลหรือว่าจะเลือกเป็นดาวก็ได้อ่ะอีกรอบหนึ่ง ถ้าคนมั่นใจดวงก็ลองดูก็ได้ครับอาจจะอาจจะดวงดีก็ได้ <laughs> ลองดูแล้วกันแต่มีดวงไม่ดีอะ ฟ้า ฮา เพิ่มไปครับ งับเข้าให้ ดวงดาวอาถรรพ์ อ้าวได้น้ำว่ะอันนี้ก็จะกลายเป็นสามดาวสองบวกหนึ่ง นี่อันนี้เดี๋ยวหมีต้องไปลงน้ำอีกรอบหนึ่งให้ได้ครับ ถ้าลงน้ำสามดาวจะเป็นหกดาวได้ของรางวัลใหญ่แต่ยากครับเลิกเลิกเออ อันนี้ก็จะกลายเป็นลดดาวแทน ก็ประมาณนี้แหละครับก็ขอให้คนโชคดีแล้วกันบางคนก็บอกบอกว่าประมาณ ห้าพัน เพชรก็ได้การ์ดทองก็มีก็ขอขอก็ลองดูนะขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ นี่ของรางวัลนะครับถ้าจะเอาโกเซนเอ๊ะเนี่ยไม่มีแลกโกเซนบ้างเนี่ยเออไม่มีแลกโกเซนนะครับไม่ขออภัยไม่มีแลกนี่หว่าหรือว่ามีแล้วเนี่ย แต่ว่าได้เป็นการ์ดแล้วนะเออมันมันมันได้การ์ด top หายากถ้าใครจะเอาการ์ดนะครับ หรือว่าการ์ดเร่งคอสโมอะดี มีอะไรอีกไหมไม่น่ามีแล้วแหละ ส่วนเออกิจกรรมพวกนี้มีแจกมาไม่มีนะครับโอเคหมดเรียบร้อยหลักๆมีแค่นี้แหละประมาณนี้นะครับ จริงๆมันก็เยอะมากนะ จริงๆมันก็ถือว่าเยอะมากนะครับ มีอะไรอีกไหม อ๋อ เออ มีแลกนี่หว่าพันเซลอะ ไม่ได้เติมครับ มีมาไม่มีโกเซน มีโกเซนแต่มันไม่ใช่ตัวที่เราจะเอาไง อย่างชากะอย่างเงี้ยยากครับ ถ้าไม่ถ้าถ้าไม่มีตัวเล่นก็เท่านั้นนะ อ่ะเรียบร้อยครับ ก็จบกันไปสำหรับการหาเหรียญโกเซนนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลก็มีวิธีแลกฟรีเลยก็คือร้านอารีนาร้านแลกกิจกรรมก็ได้แน่ๆอาทิตย์ละสองเหรียญนะถ้าเพื่อนๆที่แบบว่าติด top สิบนะครับได้แน่นอน อ่ะต่อไปเป็นส่วนตัวที่ควรเลื่อนบวกนะครับ ตัวที่ควรเลื่อนบวกก็คือการเลื่อนขั้นตรงนี้นั่นเองของหมีอยู่ที่ระดับที่ สิบเจ็ด เห็นไหมครับ การเลื่อนขั้นก็คือการกดตรงนี้ ถ้าเกิดเราอยากจะ up level อย่างเช่นของหมีเห็นว่าจะ up ไปเป็นร้อยยี่สิบบ้างหมีต้องปลดสิบเก้านะครับ
この罪
ก็ถามว่าตัวไหนที่ควรปลดให้ไกลที่สุดก็คือตัวที่ต้องแบก
は正義の秩序は。
อย่างเช่นไอโอเลียเป็นต้นเพราะว่าได้ทั้ง damage ทั้งแทงนะครับ ตัวที่สองที่หมีจะปลดปลดรองลงมาเนี่ยหมีให้มูเพราะว่าหมูอ่ะเอ้ยมูไม่ได้หมู เพราะว่ามูเนี่ยถ้าไม่ตายเนี่ยมันจะเปิด Athena Exclamation เป็นการประสานสามตัวนะครับ ระหว่างไอโอเลียคาเออคามูแล้วก็เป็นในส่วน มิโลก็จะทำให้ปาร์ตี้เราคือง่ายๆถ้าเกิดมูได้เปิดก็แทบชนะ เพราะนั้นเราเราควรให้ระดับความสำคัญมูนะครับ เอาต่อไปเป็นในส่วน อ่าไอโอลอส เพราะว่า damage เป้าเดียวแรงครับ ต่อไปเป็นในส่วนอัลเดบารัน อัลเดบารันแต่ว่าอัลเดบารันเอาจริงๆก็มันก็ได้แค่แท้งอะถ้าเกิดโดนล้วงตายก่อนก็แพ้อยู่ดีประมาณนี้นะครับ แล้วก็อาเทนาถ้าเกิดมีให้ระดับความสำคัญนะครับ อันนี้จบไปในส่วนทีมหนึ่งที่มีเล่น ถ้าเกิดทีมสองระดับความสำคัญใช่ป่ะ อันนี้มีเรียงเลยนะ ทีมสองใช่ป่ะ นี่มีให้นี่ก่อนเลยพี่อีกา ปั้นเราไม่ใช่หรอวะ เออ นี่จามิวนะครับ
兄弟たち、兄弟たちよ、来い、兄弟たち。
เนี่ยเดี๋ยวหมีจะปั้นยาวแล้วเนี่ย เอาจริงไม่ได้พูดเล่นนะ เออ เฮ้ยเดี๋ยวไปปั้นไอโอเลียอีกขั้นหนึ่งดีกว่าก่อนป่ะ เอาเนี่ยแหละ ตัดสินใจแล้ว เพราะว่าหมีจะเอาตัวนี้เป็นตัวแบกทีมสองครับหมีหมีลองแล้วมันเก่งอะ่ะ เออ คือ เวลาพี่แกโจมตีเนี่ย พี่แกจะดูดเลือดด้วยครับ แล้วก็ข้อดีเลยก็คือเวลาเวลาแกแปลงร่างเป็นอีกาโจมตีไม่ได้เลย ถ้าไม่ตายว่าวหมด ดีมากหมีว่าเนี่ยเดี๋ยวจะปั้นเอาสิบสามสิบห้าดาวไปเลยเป็นตัวแบกทีมสองยาวไปเลยครับ
この苦労の。
คือเพื่อนๆต้องไปดูทีมอะว่าทีมสองเพื่อนๆตัวไหนแต่หมีแนะนำว่าอีกา แล้วก็เป็นในส่วนตัวแทงก็พี่โล่เลยโปรซิอุสสองตัวแล้ว มีตัวไหนอีกไหม นี่จุนครับเอามาฮิว แล้วก็เป็นในส่วนชุน จุนกับชุนเอามาลงคู่กันเลยก็ได้นะ แต่ว่าชุนมันมีฮิวด้วย แล้วก็มีเพิ่ม defense ทั้งปาร์ตี้แล้วก็มีจับมี stun มีว่าจริงๆหลักๆก็เอาแค่นี้แหละอ้าวถามว่าไอ้ปั้นเซย่าทำไมได้ครับ แต่เซย่าถ้าเกิดเพื่อนๆไม่อัดขั้นสักสิบสาม สิบสี่ตายแน่นอน ถ้าเกิดเป็นดักอีลิทตั้งแต่เก้าขึ้นไปยืนไม่ได้เลยครับ แต่ถ้าเกิดใครจะเอาเซย่าก็ได้นะ ก็ต้องปั้นหนักๆหน่อยครับ แต่อีกามันจะเอาตัวรอดดีกว่าเยอะที่หมีลองอ่ะเออหมีก็เลยคิดว่าเดี๋ยวหมีปั้นอีกาดีกว่า ประมาณนี้นะครับ เคียวโกก็ใช้ได้ถ้าดาวเยอะโอ้หมีแม่งก็เปิดซ้ำเคียวเคียวโกแม่งไม่รู้กี่ตัวแล้วเนี่ยโคตร เออเศร้า ถ้าเอาตัวตุ๋ยก็เนี่ยแหละครับไชน่าไอ้มารีน แล้วก็ไชน่าแล้วก็เป็นในส่วนอิคิเนี่ยแต่อิคิจะเก่งสุดนะ
同じ技は二度も通じ
ธรรมดาตัวตุ๋ย เอส อาร์ นะครับประมาณนี้อ่ะโอเค อันนี้จบไปในส่วนตัวที่ควรเลื่อนขั้นตีบวกให้ไกลนะครับ ระดับความสำคัญ อ่ะต่อไปเป็นส่วนการใช้เพชรฟ้าตอนนี้ใช้อะไรคุ้มก็จะเป็นในส่วนกิจกรรมตะเกียแหละครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆว่าคืออันนี้หมีบอกยากเลยว่ะบางคนมันดวงดีอ่ะมันก็คุ้มครับ ถ้าคนที่ดวงไม่ดีก็หมดแล้วก็หมดหมดไปเลยอ่ะว่าจะเก็บครบพันแต้มนี่หมีว่าใช้เยอะอ่ะเออก็ลองดูแล้วกันครับ กิจกรรมเหรอเพชรเหรอ เดี๋ยวหมีพูดของประสบการณ์นะเพชรฟ้าใช้ซื้อตั๋วกวาดล้างเลยครับเพิ่มแต้มแล้วก็ซื้อเนี่ยคูปองอัญเชิญพวกนี้แล้วก็คูปองกล่องสุ่ม อ่าอ่า figure มันจะราคาถูกลงเนี่ยซื้อตรงนี้แล้วก็เป็นในส่วนเม็ดฟ้าไอ้ไอ้ตรงนี้คนซื้อเลยไม่งั้นก็ไม่มีทางพอครับมีใช้คำว่าไม่มีทางพอเลยนะ มีอะไรอีกไหมที่ต้องซื้อเดี๋ยวไล่ไปเลยแล้วกันครับเอ้ยนี่เพชรม่วงไม่เกี่ยว หลักแบบหลักเพชรฟ้าก็ใช้อยู่แค่นี้แหละซื้อไอ้พวกเนี้ย อ่าเพชรฟ้าใช้ทำอะไรอีกใช่ไหมคงมีก็คือการเปิดกาชาครับ เปิดตู้ปรารถนา พยายามล็อกไอโอเลียครับพยายามล็อกไอถ้าเกิดสมมติเปิดของหมีก็คือหมีอันนี้คือเพชรฟ้าหมีฟรีตลอดนะก็ได้มาจากการเปิด เอ่อการผ่านด่านยาวๆครับทั้ง elite แล้วก็เป็นในส่วนด่านธรรมดาผ่านให้มันติดด่านอ่ะคือเราไปต่อไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เป็นในส่วนการเอาเพชรฟ้าทำอะไรใช่ไหม เพชรฟ้าอีกอย่างหนึ่งก็คือนี่เปิดน้องแอซิดแล้วก็กดคำว่าอื่นๆครับเปิดกล่อง แต่วันนี้หมีเปิดไปสามสิบกว่ากล่องแล้วมันน่าจะหมดแล้วแหละน่าจะต้องหมดโควต้าไม่น่ามีแล้วแหละวันนี้คิดว่าบางทีถ้าเกิดเรากดไปแล้วมันไม่ไปก็ลองกดสักสองสามรอบครับบางทีมันก็ไปอ่ะอันนี้แปลว่ารวบรวมกับสวัสดิ์แล้วแปลว่าไม่แต่ว่าวันนี้กล่องหมดแล้วแค่นั้นครับ หมีก็จะเน้นก็คือเปิดตู้ปรารถนาเนี่ยแหละ ก็พยายามเปิดไอโอเลียออกให้ได้แล้วก็หยุดแค่นั้นเองครับก็ทำไปเรื่อยๆสำเร็จนะนี่ดูไอโอเลียหมีได้เลยจะเจ็ดดาวแล้วเนี่ยพรุ่งนี้หมีได้เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูครับแล้วก็พร้อมของใส่รับประกันตึงโคตรๆราชสีทองคำนิดหน่อยหน้าสั่นเลยประมาณนี้นะครับ อ่ะก็ขอให้คนเล่นเกม Saint seiya ex จะมีความสุขนะครับวันนี้ก็คือเป็นการแนะนำการใช้เพชรฟ้าให้คุ้มที่สุดเท่าที่หมีเล่นมานะ อืมมันมีอยู่แค่นี้แหละหลักๆที่หมีใช้นะครับ อ่ะเผื่อใครอยากทำใกล้เร็วเกมนี้พิมพ์ใต้คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนได้นะครับสำหรับ Saint seiya ex อ่ะแล้วเจอกันนะครับ